แต่งตัวแรงนะทำไมอ่ะใส่ถุงน่องดำไปเที่ยวเลยเหรอกูไม่ได้ใส่ขากูดำ จะให้เดินเบ่งกล้ามทั้งวันเหรอเป็นบ้าปะเขาก็นึกว่าคิงคองปะ
เคยนับไหมเราเรามีแฟนมาแล้วกี่คน
จากตอนนั้นสิบสี่สิบห้าหก
เกือบยี่สิบคนค่ะเราใช้น้ำหอมอีเซ่มิยาเกะตั้งแต่แบบมหนึ่งเงี้ยเพจเรามี สามสี่ เครื่อง พี ซี ที มีคนแรกถ้าพี่โทรตามหนูขนาดเนี้ย
เออ อ่ะ
แล้วหนูจะเอาสมาธิที่ไหนไปหาเงินเด็กรุ่นน้องกวักมือเรียกขึ้นรถต้องได้แหละอะไรเงี้ยเพียวอ่ะไม่ผสมอะไรทั้งนั้นก็โอเคนี่เออเอ้ยจะตีห้าแล้วนะ
อืม
ถึงยังน้องยังพี่ถึงยังน้องยังพี่อยู่เงี้ยตอนนี้หนี้มันมีอยู่เท่าไหร่
อืม
เราจะใช้คืนให้หมดสิบเลยเหรอตกใจเหมือนกันนะ
โอ้โห คนนี้คือแซ่บจริงตั้งแต่ชุดตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย คนนี้เนี่ยเขามีวีรกรรมเยอะมากเพราะเพื่อนเขาเคยมาเผาในรายการเราวันนี้เขามาเองเลยนะคะ ถามจริงพี่ใหม่แต่งตัวอย่างนี้ทุกวันปะ
ไม่ค่ะนั่นคนบ้านะคะแต่งเยอะจากบ้านทุกวันคือคนบ้านะคะ
สี่คนบรรดาเพื่อนสนิทสี่คนใครฮอตสุดในกลุ่ม
อ๋อ อีเต้อีเต้น้องเต้จะฮอตสุดเอออุ้ยถามงี้เขินเลยก็ต้องตอบตัวเองปะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ก็ก็ก็น้องเต้ก็จะฮอตอะไรเงี้ยคนก็จะอยากกินน้องเต้เยอะ
เออ เออ
เออด้วยความที่เขาในในเพจเขาไม่แต่งหญิงไง
เออ
เห็นปะ
ก็เลยแบบว่า
จะให้เดินเบ่งกล้ามทั้งวันเหรอเป็นบ้าปะ คนเราอ่ะเขาก็นึกว่าคิงคองปะ จะมาเอาแมนเลยนักหนาอีพวกผู้ชายโอ้มึงเงี้ยโอ้โหเป็นไรอะ
เออ <laughs> แต่เราแต่งสวย
อยากอยากได้อย่างนี้ไปพาต้าจ้าก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ไหวคนเรามันต้องมีตุ้งติ้งสะออนสะแอนกันบ้าง
หรอ เออ
ชีวิตมนุษย์น่ะ
มีไหมที่เราแบบเจอแล้วแบบเขามาขอเราว่าเออเธอช่วยแมนกว่านี้หน่อยได้ไหม เธออย่าแบบเข้าใจ
เคยมันก็มีอยู่วันหนึ่งอันเนี้ยคือแบบเป็นไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปผู้ชายขอรูปเราก็ส่งให้เราก็ใส่ขาสั้นเนอะแต่แต่งผู้ชายนะเราก็ใส่ขาสั้นผู้ชายปกติผ้าใบ
อ่ะ อ่ะ อืม
แล้วก็เสื้อยืดปกติอะไรเงี้ยเขาบอกว่าใส่ถุงน่องดำทำไมใส่ถุงน่องดำทำไม กูไม่ได้ใส่ขากูดำ โหดปะ แต่งตัวแรงนะบอกเงี้ย แต่งตัวแรงนะทำไมอ่ะใส่ถุงน่องดำไปเที่ยวเลยเหรอ
ไม่ใช่ไง
คือก็มีขนขาก็ไม่ใช่คนขาว แต่กูไม่ได้ใส่ถุงน่องดำขากูดำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้โสดหรือมีแฟนแล้วพี่ใหม่
จริงๆก็เพิ่งเลิกกับผู้ชายไปค่ะ
อันนี้คือเพิ่งสดสดร้อนๆแผลแผลสดเลยเปล่า
สดไหมก็สดค่ะแต่ถามว่าเอ่อรู้สึกแบบ move on ไม่ได้ไหมอะไรอย่างขนาดเนี้ยก็ก็ไม่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเราโตมากพอที่จะแบบว่าหยุดความสัมพันธ์ได้ในรูปแบบที่ไม่ต้องมานั่งฟูมฟายแล้ว
นานแค่ไหน
สามเดือนเองค่ะ
คบกันสามเดือน
เป็นคนที่คบใครไม่เคยเกินไม่ไม่เคยถึงปีอะค่ะมากสุดก็เก้าเดือน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เขาเหมือนกันค่ะบางทีหรือไม่รู้เรา
แปลว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เรามีแฟนก็คือส่วนใหญ่คือเก้าเดือนนี่คือนานสุด
ค่ะ ถ้าเก้าเดือนนานสุดถ้าพูดถึงจริงๆแล้วใน
อุ้ยเร็วกว่าฉันเหมือนกันนะ
เหมือนเรามี concept หนึ่งที่เราคิดว่าอะไรที่มันใช่บางทีมันก็ไม่ต้องรอนึกออกปะแต่พอเราทดลองไปแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องรอที่จะจบเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเหมือนปล่อยชีวิตแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
เคยนับไหมเราเรามีแฟนมาแล้วกี่คนเพราะที่ถามไม่ใช่อะไร
เพราะเราก็เร็วอยู่มันก็เก้าเดือนสี่เดือนสามเดือนอะ
จากรายการพี่โอ๊ตปราโมทย์เคยเล่าไปว่าสิบสี่น่าจะสองสองสามปีที่ผ่านมา
ถ้านับไปอีกทีหนึ่งก็ จากตอนนั้นสิบสี่ห้าหก ก็น่าจะเกือบ
เกือบยี่สิบคนค่ะ เกือบยี่สิบคน
สวยมา
ก็จริงๆก็คือแข่งเรือแข่งแข่งกันได้เนาะแต่แข่งวาสนามันก็
ก
ถ้าแข่งวาสนาก็ไปหมูกระทะเนาะ
อืมอยากเอามือกระชากวิกเลยเดี๋ยวก่อน ที่บอกว่าผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าคนมีครั้งไหนที่เจ็บที่สุดไหม
ค่ะ มีค่ะ
ครั้งนั้นคือกี่เดือน
ครั้งนั้นประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก็
ทำไมถึงเจ็บที่สุด
เพราะว่ามันทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัวเป็นเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าเราประมาณนึงเหมือนทำร้านเหมือนวางแผนว่าจะมีร้านด้วยกันเอาเสื้อผ้าเราไปขายในร้านเขานั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็บอกเลิกเรา
อืม อ่ะ
เพราะว่าเราแบบเขาบอกว่าเราเด็กไป เป็นไบโพล่าอยู่ประมาณหกเดือนอะ
hurt เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ตั้งตัวว่าเราจะเลิกกับเขาแล้วเรามีง้อมีอะไรยังไงไหม
ใช่ เราเป็นคนที่ถ้ามันจบก็จบ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากแบบว่าเวลาใครบอกเลิกเราต้องไปกอดขาร้องไห้อะ
อ่ะ
เรารู้สึกว่ามันดูไม่มีค่า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมีผู้ชายเข้ามาเข้ามาคบกับเราต่อเลยทันที
โอ้โหฮอตมาก
ซึ่ง ฮอต
ฮอตเติมเอสเลยฮอต
อาจจะไม่ได้เปิดแอร์ด้วยวันนั้น
โอ้ยฮอต
อาจจะ hospital ก็ได้นะคะ <laughs> ทีนี้แบบผู้ชายก็เข้ามาเลยทันทีสุดท้ายก็คุยกับเขาแต่อันเนี้ยเราสุดท้ายเราก็ไปบอกเลิกเขา
อืม อืม
ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะว่าเหมือนกับ เราอะมีมีปัญหาหนึ่งคือจังหวะชีวิตชอบผิด
ยังไง
มีแฟนมาหลายคนก็จริง บางครั้งเราไปคบกับเขาเพราะว่าเราแค่หาเอามือกว้านหาคนมาโอบกอดเรา
อ่า อืม
โดยที่เราไม่รักเขาจริงๆเนี่ยมันโหดจังหวะมันจะไม่หรือคนนี้เพิ่งเลิกกับแฟนมา
อ่า อืม อืม
มาคุยกับเราไปจากเราเพราะก็ยังลืมคนนั้นไม่ได้
อ่า
เนี่ยแหละค่ะมันคือจังหวะชีวิตที่มันรู้สึกว่ามันผิดไปหมด
แล้วที่บอกไบโพล่าเราแสดงอาการยังไง
เราก็คือแบบผู้ชายแบบไปเที่ยวเออเป็นผู้ชายอัธยาศัยดีคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราแบบทิ้งเขาเลยแล้วกลับบ้านเลยเขาก็แบบใช่เพราะเรารู้สึกแบบ เหมือนเราเหมือนเราโหยหาความรักในตอนนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าใครที่ทำแย่กับเราเราจะแบบ เราจะไม่เอาเลยทันทีอะไรเงี้ยกลับบ้านกลับบ้านผู้ชายมาแบบโทรหาแบบห้าสิบสายอย่างเงี้ยไม่รับ
ไม่เอาเลย อ่ะ อุ้ยสวย
รับสายที่ห้าสิบเอ็ด
เลิศ
เพราะวันบอกว่าถ้าไม่รับมันจะพังประตูบ้านแล้ว
อ่ะ
ก็ค่อนข้างจะแบบ ไบโพล่าอยู่ช่วงหนึ่งอารมณ์แบบฉุนเฉียวมากๆมากๆเลยอะแบบเหวี่ยงไปหมดไปซอยอะโวยวายไปสีลมอะไรแบบเป็นเป็นอะไรอย่างนั้นเลยใช่เป็นอยู่ครึ่งปี
อืม เป็นเพราะ hurt
เป็นเพราะ hurt เป็นเพราะรู้สึกแบบเหมือนไม่ไว้ใจใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่เราเจอหรือที่เขามาคุยกับเราเนี่ย
ค่ะ
จะเจอยังไงเพื่อนแนะนำหรือว่าอะเจอกันตามร้านตามอะไร
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันค่ะ
ฮะ
ดิฉันเป็นคนที่เล่นแอปพลิเคชันทุกอย่างทุกอย่างอะ
แก๊งปัดเหรอ
จริงๆถามว่าแก๊งปัดไหมคือต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ยุคก่อนละที่ไปสยามหวังให้เด็กเซ็นทะเบียนเดินมาขอเบอร์มันไม่ใช่แล้วปะเราจะมาเป็นแบบเด็กมาแต่เดอีนั่งแบบให้เซ็นทะเบียนมาขอเบอร์มันไม่มีแล้วนึกออกปะยุคนี้มันก็เป็นยุคโซเชียล
เออว่ะ
ดี เอ็ม มันก็มี ไอ จี มันก็มีถูกปะ
สมัยก่อนคือต้องนั่งสวยๆในแบบโรงเรียนกวดวิชา
เออ สมัยก่อนอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเรียนพิเศษไปหาผู้
ใช่ฉันเอง
ใช่ฉันเอง
ไอ้ไหมล่ะใส่เดี่ยวนอนดึกส้นตึกอ่ะสมัยก่อนถูกปะล่ะนั่นคือยุคก่อนถูกไหมล่ะ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้มันก็คือมันมีทุกอย่างแอปพลิเคชันต่างๆห้าหก
อ่ะ
เจ็ดอันก็ปัดไปก็ปัดไปเรื่อยถ้าเกิดรู้สึกว่ายังไม่ได้ boost เลย boost เลยฉันซื้อเหรียญเลย boost สูวันนี้มาบางนากด boost เลยคนย่านนี้จะได้เห็นเราเป็นอันดับหนึ่งช่ำ
จริง โกเอยอะไรเอยบูได้หมด
ครึ่งชั่วโมงแรกมึงต้องเห็นกูกูมาย่านนี้นะกูมาย่านนี้นะฉันทำงี้เลย
แล้วเราจะได้รักแท้ไหมจากแพทย์กำลังสงสัยคือ
มันก็มันก็มันก็แล้วแต่คนเนาะคำว่ารักแท้อะต่อให้ไม่ใช่แอปพลิเคชันน่ะก็
คือ
ก็ยังไม่มีเลย
ใช่ไงหมายถึงขนาดในที่เราเจอกันตัวตัวเรายังไม่เจอเลยแต่เรามาอยู่ในโลกแอปพลิเคชันพี่ใหม่ไม่คาดหวังเหรอ
ถูกไหม ใช่ ค่ะมันก็อยู่ มันก็อยู่มันมันไม่คาดหวังแล้วมันมันอยู่ที่ว่าการที่เข้ามามันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยสมมติว่าถ้าเกิดเขามาแบบรูปแบบของแบบว่าเขาต้องการเซ็ก
ไม่คาดหวังที่จะเจอใครสักคนเลย อ่า อ่ะ
ก็เซ็กเขาต้องการรักก็ลองคุยดูอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่เวลาคุยกับใครอ่ะเราก็จะถาม
อ่ะ
ว่าต้องการอะไร
อืมอืมอืม
เข้ามาเข้ามาแค่ทักทายเป็น เอฟ ซี ครับ
อ่ะ
งับงับจบ
เอางับงับเราจบ
ไปงับกับฉลามค่ะอย่างนั้นนะนึกออกปะหรือเข้ามาแบบวันนี้ครับพี่แบบเออแบบพี่เป็นคนน่ารักเนอะคุยลองอะลองคุยกันไหมอ่ะอีกรูปแบบหนึ่งหรือเข้ามาแบบว่าหาอะไรอ่ะ
อ่า
looking for fun ปะเนี่ย yes
อ่า อ่า
ก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าไทยตรงกับเราไหมเราต้องการไหมในตอนนั้น
มีมีหวังไหมว่าเราอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นรักแท้ของเราในแอปแบบเนี้ย
ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังค่ะ การที่เทอย่างเดียวนะแท็กซี่ก็เท
หรอแท็กซี่ก็เทเหรอคะ
ค่ะแท็กซี่ก็เทแต่แท็กซี่ไม่ได้มาเป็นเป็นผัวนะคะแท็กซี่
ทำไม
แท็กซี่ไม่ได้มาเป็นผัวแท็กซี่เท
ทำไมอ่ะ
บอกทางกลับบ้านไม่ถูกบอกทางกลับบ้านไม่ถูก ตอนนั้นมีปาร์ตี้ที่ออก ก็คือทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเต็มที่แล้ว
อืม
เสร็จแล้วจะกลับแล้วผู้ชายก็เหมือนแบบเด็กรุ่นน้องกวักมือเรียกขึ้นรถอ่ะก็คิดแบบว่า
อืม
ต้องได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยชวนเพื่อนผู้หญิงไปคนนึงบอกไปด้วยกันไหมมึงอะไรเงี้ยคอนโดมันก็ไปไปถึงปุ๊บผู้ชายสายเขียว
เออ อ่าเป็นผู้ชายใส่เป็นผู้ชาย greenery
เออ
green green
เออผู้ชายสายเขียวเขาก็จัดให้เราเลยหนึ่งหลุม โดยการขุดแล้วฝังเรา หนึ่งหลุมเอาเลยเพราะว่าการที่เราแบบผู้ชายมีอะไรให้เราเล่นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไม่เล่นเนี่ยผู้ชายก็จะรู้สึกแบบว่าเราไม่ใช่พวกเขานึกออกปะ
ไม่เป็นแก๊งเดียวกัน
เออถ้าเราเล่นเรารู้สึกเขาจะรู้สึกว่า มันจะไปด้วยกันได้เผื่อมันจะมีอะไรมากกว่านั้นก็คิดอย่างนี้ก็อ่ะลองเลยหนึ่งหลุมแรกก็โอเคนี่เออเอ้ย
ไปด้วยกันได้
หลุมที่สองมันแปลกๆโลกมันเหมือนเริ่มหมุนรอบตัวเองละมันเริ่มแบบ
เออ
เคยดูทองเนื้อเก้าปะ
อ่ะ
เวลาเดินกลับบ้านอ่ะ
แล้วมันเออ
เดินกลับสลัมอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็นอย่างนี้แบบเราก็แบบอุ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกเพื่อนแบบมึงพากูกลับบ้านหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อีเพื่อนก็อยู่ดอนเมืองแล้วบ้านลึกมากแถวทุ่งสองห้องลึกมากอีเพื่อนบอกว่ามึงไปส่งกูก่อนแล้วแล้วกูอ่ะ
อืม อ่ะ อ้าว
คือสภาพเราไม่ไหวแล้วอ่ะแต่ต้องไปส่งมันก่อนก็อ่ะโอเคไปส่งมึงก่อนกันแล้วบ้านลึกมากลึกแบบลึกสุดๆอ่ะก็ไปส่งแต่ระหว่างทางเนี่ยก็เปิดประตูรถอ่ะอ้วกตลอดทาง
ตายแล้ว
คือเป็นคนที่เมามากแค่ไหนอ่ะก็จะต้องแบบตั้งสติตัวเองว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรอย่าอ้วกบนรถเขานะอย่าเปิดกระจกนะต้องเปิดรถเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็พยายามตั้งสติตัวเองไปส่งเพื่อนเสร็จปุ๊บทีนี้แท็กซี่เริ่มกลับมาส่งเราแล้ว บ้านอยู่อย่างเงี้ยจะตีห้าแล้วนะ ถึงยังน้องยังพี่ถึงยังน้องยังพี่อยู่เงี้ยอยู่อย่างเงี้ย จนตีห้ามันก็เป็นสี่แยกพอดีน้องพี่จะส่งรถแล้ว
อ่ะ
เนี่ยเรื่องราวโดนเทรถไหม <laughs> ผู้ชายไม่เทนะแท็กซี่เท น้องพี่จะส่งรถแล้วค่ารถเท่าไหร่อ่ะพี่เอองั้นพี่จอดลงตรงตรงตรงนี้ก็ได้สี่แยก
เออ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 
เท่าไหร่อ่ะพี่ สองร้อยกับสามร้อยบาทตอนนั้น
อ่ะ
ในตัวมีร้อยเดียว
เอา
ก็ต่อเขา
เอา
<laughs> คือมันมีเงินมีเงินในบัญชีแต่ด้วยความที่อีสายเขียวเนี่ยมันทำให้เราหลอนเรากลัวว่าเราอ่ะ
เออ
จะโดนปล้น ไม่กล้าให้เขาไปกดไม่กล้าให้เขาพาไปกดตังค์
เออ
บอกบ้านยังบอกไม่ถูกเลย เอ ที เอ็ม ก็ไม่ต้องถูกแล้วปะ
เออ
ก็เลยแบบจอดตรงนี้กันพี่อะไรเงี้ยหนูมีร้อยเดียวเขาก็แบบเขาก็แบบฟุตฟาดเหมือนจะต่อยเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปล่อยเรานอนลงฟุตบาทเลยโอ๊ยเดี๋ยวพี่อยากจะกลับไปทวงเงินกับเพื่อนเราละกันพูดอย่างนี้ในใจนี่ก็แบบมึงกลับไปเถอะ
เออ เออ เออ
ทางบ้านมันกูยังหาไม่เจอเลยแล้วมึงเอาอะไรมาหาเจอกูไปหลายรอบกูยังงงเลยเหมือนมึงกลับไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยในใจก็คิดอย่างนี้เออก็นอนบนฟุตบาทเลย
อืม
แต่ก็ต้องดึงสติตัวเองกลับมาอีกว่า กูต้องตื่น
อืม
เพราะแม่กูจะมาใส่บาตรตรงนี้ทุกวัน โอ้ยชีวิต ก็ตัดสินใจฮึดขึ้นมาอีก step หนึ่งว่าเดี๋ยวฉันจะเดินไปจุดตู้โทรศัพท์จุดแรกเพื่อเดินไปเดินตรงนั้นเดินนั้นอ้วกอีกสี่รอบอ้วกอีกสี่รอบ
อืม เออ อ่ะ
แล้วก็เดินเดี๋ยวซิกแซกบ้างเป็นตัว เอส บ้าง
เออเออ
แล้วบ้านอยู่สุดถนนน่ะริมถนนเลยอ่ะ
อ่ะ
เออสุดท้ายก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
ถ้าเป็นแพทก็เทตั้งแต่แรกแล้วตั้งตั้งแต่เปิดประตูอ้วกแล้ว
จริงๆอยากถามว่า อยากถามว่าอีเพื่อนอ่ะได้เอาเงินมาใช้เขายัง
เออ
อีพี่คนนั้นได้เงินยัง
ได้คนเออใช่ตามไปเอาถึงบ้านด้วย
จริงๆก็ต้องขอโทษเขาด้วยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันเป็นความแบบสุดวิสัยจริงๆ
อืม
หรือสันดานวะ
อืม เออ
จำกูไม่ได้หรอกจำกูไม่ได้หรอก
ดูเราเป็นคนใช้ชีวิตแบบเต็มที่ในทุกๆด้าน
ค่ะ ค่ะ
แบบมีความสุขและจอยในทุกๆด้านไปให้ตัวเองบ้างไหม
ค่ะ ก็เป็นตัวเองสุดค่ะ
สุดขนาดไหน
อยากได้อะไรก็เอาเลยซื้อเลยอยากได้อยากได้ก็คือต้องได้
เค เคยใช้เงินมากสุดวันหนึ่งเท่าไหร่
สองแสนกว่าแล้วเราถัดไปอีกไม่กี่วันน่ะก็อีกประมาณแสนสี่แสนห้าอะไรอย่างเงี้ย
ซื้ออะไร
ก็ช้อปปิ้งเลยเปื่อยอยากได้เนี่ยเป็นคนชอบหาเหตุผลให้กับตัวเอง
อ่ะ
<laughs> แบบเดี๋ยวมันต้องได้ใช้
ซื้อมาก่อน
ใช่เดี๋ยวมันต้องได้ใช้เราจะมีภาพในหัวว่าชิ้นเนี้ยได้มาเดี๋ยวมันจะไป match กับอันนี้ไงเผื่อต้องออกงาน
อ่ะ
คนอื่นไม่มีกูมีแล้วหนึ่งเราเป็นคนค่อนข้างพร้อม
สองวันสี่แสน
ใช่ประมาณประมาณนั้นสองวัน
สิบล้าน
อ๋อสิบล้านล้างหนี้
เป็นหนี้อะไร
คือมันต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะใหม่เป็นคนที่รวยมาก มาก่อนตั้งแต่เด็กมีคนรับใช้แบบสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริงมีคนรับใช้แบบสิบสองคนแปดคนสิบสองคนอะไรเงี้ยแล้วแต่วันคนออกอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งรถตู้คนเดียวแบบพ่อแม่รวยรวยแบบรวยมากๆ
อ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ เฮ้ย ไม่เคยรู้ที่บ้านทำอะไรพี่ใหม่ตอนนั้น
ใช่ เว็บพนันไง
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เอาดี
เปิดคลินิกแพทย์แผนไทยสมัยก่อนใช่แล้วเรามีเรามีคลินิกธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบว่าแต่แม่ไม่เคย
ๆอ่า
spoil บอกเราว่าเรารวย
อืม
เออเราก็จะไม่เคยรู้เราอย่างเงี้ยรถตู้หนึ่งคันเรานั่งคนเดียวไปเรียนอย่างเงี้ยเข้าใจนะที่เขาเคยบอกว่าคนรวยอ่ะบางทีมันจะไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจว่าทุกคนรอบตัวเขาอ่ะเท่ากัน
อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่เคยรู้ว่าเพื่อนเราไม่มีแล้วเรามีอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราใช้ชีวิตแบบเต็มที่มากๆเราใช้น้ำหอมอีเซ่มิยาเกะตั้งแต่แบบมหนึ่งเงี้ยทุกอย่างที่ต้องมีเสื้อกันหนาวไปโรงเรียนอย่างเงี้ยต้องไม่ซ้ำกันสักวัน เพจเรามี
อืม
สามสี่ เครื่อง พี ซี ที มีคนแรกอะไรเงี้ยคือแบบมันมีอ่ะคือที่บ้านมันมีแล้วเราไม่เคยรู้
อ่ะ
เราไม่เคยรู้จนกระทั่งวันหนึ่งแบบเรามารู้ในวันที่พ่อเสีย แล้วที่บ้านแบบดาวลงไปมากๆอะไรเงี้ยแบบดาวลงไปมากๆเพราะว่าแม่เสียใจเราไม่ทำงานเลยพอไม่ทำงานเลยเสร็จปุ๊บก็มันก็กลายเป็นว่าเราต้องขยับขยายย้ายมาอยู่ที่อื่นเงินสะสมที่มีอยู่มันก็ล่อยหล่อไปเรื่อยๆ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 จนแบบเคยเหลือเงินติดตัวแบบทางบ้านอ่ะสี่สิบบาท
หรอ อืม ฮะ
อืม เคยจนมาก่อนนะเคยจนมาก่อนมารวยแล้วก็มาจนอยู่มาทุกยุคเลยอ่ะ
เคยจนมาก่อนคือสมัยพ่อแม่เราที่
ใช่สมัยที่เรายังเด็กใช่บุกเบิกที่เรายังเด็กที่แม่ยังต้องแบบขอข้าววัดมาหุงให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
บุกเบิก มีพี่น้องกี่คน
สามคนค่ะ
เราคือคน
สุดท้องค่ะ
จำว่าพี่ๆเราเจอมาก่อน
เจอมาก่อน
ตอนที่จน
ใช่บางวันคือลงมาเจอที่หม้อข้าวไม่เจอข้าวอ่ะแล้วก็พูดกับที่บ้านว่าสงสัยแม่คงลืมทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งที่แบบอุ๊ยดราม่าเลยอ่ะ
เออ
ทีนี้มันเริ่มเป็นยุคที่เราแบบเราค่อนข้างสู้ขึ้นมาแล้วเราไฟท์แล้วเราเริ่มเราเริ่มเถียงกับเจ้าหนี้ไปเรื่อยๆเราเริ่มเราเริ่มแบบ
อืม เออ
professional ในการติดค่าน้ำค่าไฟจ่ายทีสามเดือนค่อยจ่ายนะพี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แล้วพี่สาวเราสองคนน่ะในระหว่างนั้นเขาทำอะไรอะ
ช่วยธุรกิจที่บ้านกันมาเรื่อยๆปั้นมาเรื่อยๆจนมันมีจนมันแต่ด้วยความที่นี่แหละค่ะจะเล่าเข้าสู่สิบล้านมันไม่ไหวแล้วจริงๆคือเรารู้เลยว่าการมีหนี้เนี่ยมันเป็นลาภ และส้มตำ
เอามันจะลาบกับส้มตำสิมีนี่อ่ะ
คนเราทำงานมาทั้งมาทั้งเดือนน่ะสมมติได้เงินมาแบบเป็นแสนต่อเดือนอย่างเงี้ยสุดท้ายอ่ะจ่ายค่าบ้านอ่ะเดือนละห้าหมื่น
อ่ะหายไปแล้ว
เอาอะไรมาพอยังไม่รวมกินอยู่ของตั้งกี่คนหรือคนที่เราเลี้ยงดูมันลำบากมากแล้วเราก็เป็นหนี้อย่างเงี้ยมาแบบ สิบปีอะมาเกือบสิบปีอะ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งที่เรามาเอ่อทำอินฟูเนาะเป็นอินฟูแล้ววันหนึ่งเราได้เงินแบบมาจำนวนหนึ่งอะเราเริ่มรู้สึกว่าเราวางแผนแล้วว่าตอนนี้หนี้มันมีอยู่เท่าไหร่
อืม
เราจะใช้คืนให้หมดสิบเลยเหรอตกใจเหมือนกันนะ
ก็แต่แปลกเขาแสดงว่าเจ้าหนี้เราใจดีมากนะที่เขาให้เรา
มันมีการผ่อนผันไปประมาณรอบสองรอบแล้วจนมันไม่มันไม่มันไม่ไหวแล้วจริงๆอะเราเราเราเลยจะสอนน้องเสมอว่า เวลาซื้อบ้านนะซื้อเงินสด หรืออะไรก็ได้ที่พยายามให้ผ่อนน้อยที่สุดเพราะเราเจอมาหมดแล้วเคยมีรถตอนที่เขาโทรมาทวงอะเราถึงขั้นพูดกับคนที่มาทวงเงินว่าพี่คะถ้าพี่โทรตามหนูขนาดเนี้ยแล้วหนูจะเอาสมาธิที่ไหนไปหาเงิน
อืม อืม เออ อ่ะ เออ
อืมเขาก็ยอมเลยวาง
โอ้ เรานี่มันโอ้ช่างเจรจานะพี่ใหม่
พอหาเงินได้จำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะปลดหนี้ก้อนเนี่ยที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดของชีวิตให้มันจบ
เราก็ทำได้
อย่างน้อยเนี่ยไม่มีเงินน่ะก็ยังมีบ้านอยู่
อ่ะ
ถูกไหมแล้วแม่เราด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยใช่
โอ้ยสนุกอ่ะเดี๋ยววันหลังเอามาให้ครบเลยเผื่อจะมาเผากันเนาะ
อ่าได้แบบสี่คนเลยเนาะ
แบบนี้มะ โอ้ยขอบคุณมากพี่ใหม่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ